ครับอาจารย์โอ้ท่านอาจารย์ครับอันนี้เราพูดถึงอะไรครับอาจารย์
เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยยุคต้นข้างหลังเป็นรถสองแถวสมัยก่อน
ภาพถ่ายหลวงพ่อ รถสองแถวนะเขาบอกว่าเป็นรถคันแรกที่วิ่งนะฮะยุคนั้นว่างั้นชัยนาทนะ
ใช่ ของชัยนาท มีแล้วก็คำว่าชัยนาทอยู่
นี่ผมอยู่กับครูเสือนะฮะอาจารย์เสือของเรานะฮะ
โอเค เป็นหลวงพ่อกวยแล้วก็เป็นหลวงพ่อจวนหนองสุ่ม
หลวงพ่อโกย จวนวัดหนองสมองค์กลางหลวงพ่ออะไรฮะอุ่นหลวงพ่ออุ่นหลวงพ่ออุ่นนะฮะวัดลานควายหรือวัดอะไรห้วยควายนะฮะ
องค์ พ่ ออุ่น วัดรังสรรค์อะไรทุกอย่างนะครับจำชื่อไม่ได้
นะฮะนะประมาณนะพูดผิดก็ต้องขออภัยนะภาพนี้ใหญ่นะท่านอาจารย์ไม่เคยเห็น
ประมาณ 2 นิ้ว2นิ้ว
2 นิ้วนะผมไม่เคยเห็นนะครับ
2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นภาพที่จัดว่าหายากไหมครับอาจารย์
ใช่หายาก
เนาะมันขนาดอยู่ประหลอด
เพราะภาพนี้เป็นภาพที่สร้างน้อยไม่เหมือนปี21
สร้างน้อย อ๋อ
พรรษาสุดท้ายท่านจะเยอะหน่อย
ภาษาเยอะในปี 21นี่แสดงว่าต้องก่อน21แน่นอนภาพชุดนี้นะครับ
เพราะเริ่มเป็นมาตรฐาน ใช่คือภาพนี้คือลูกศิษย์หาท่านไปอัดแล้วมาให้ท่าน
ลงอักขระให้
ลงให้เสกให้
นะก็ปั๊มตาวัดไปกับอะไรก็ว่ากันไป
ใช่หลวงพ่อบอกว่าภาพท่านอัดกี่ครั้งก็ขลัง
ในแสดงว่าหลวงพ่อท่าน
กี่ครั้งก็ขลัง
นี่มี